อ๋อมีร้องด้วย <laughs> โอ้โห โอ้ โอ้ จะช่วยพี่ห่านหรือว่าจะ ทำพะโล้พี่ห่าน เอาเอาทำอะไร จะช่วยพี่ห่านใช่ไหม ช่วยพี่ห่านเลยช่วยกัดคอพี่ห่านนั่นน่ะ เอาไปไหนนี่มันผ้าเช็ดมือ นี่มันผ้าเช็ดมือในห้องน้ำ นั่น นั่น ดื้อดื้อ วีว่าวีว่า ไม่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 พอแล้วพอแล้วไม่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  วีว่าวีว่าวีว่า ปล่อยปล่อย เด็กเร็วเด็กเร็ว เด็กเร็วปล่อย ไปไป เด็กเร็ว ไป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 นั่งนั่ง ไม่ไม่ โกรธแล้ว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 ไม่เล่นด้วยไม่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  ไม่ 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 เอาตีลังกาแล้วไม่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  ไม่ไม่ ดื้อใหญ่ดื้อใหญ่ ไป ไม่ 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 อืม เดี๋ยวตีเดี๋ยวตีกลับไปนี่ดีกว่า รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว รู้แล้วว่าวีว่ากลัวอะไรวีว่ากลัวอะไรวีว่ากลัวอะไร กลัวอะไร เฮ้ย มาสิมาสิมาสิมามามา อ่ะอ่ะเอาไหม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  เนี่ยเนี่ยเนี่ยมามานี่มานี่มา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  ไม่ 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 ไม่ใช่ของเล่นนะไม่ใช่ของเล่นนะนี่กำลังทำโทษแกอยู่นะ เฮ้ย ไม่ ซนดื้อ ซนดื้อ เงียบไปเลย ไม่ต้องเห่าเลย ไม่ได้ตั้งใจแล้วสิ นั่น หอนหอนต่างหาก ดื้อมากก็ต้องใช้วิธีนี้ ดื้อมากใช้วิธีนี้นั่นนางจะมาแอบกัดอีก นั่นนั่นนั่นนางมาแอบเห่า ถูกตามใจเยอะแล้วสินั่นนั่นแล้วโผล่หัวมันทำไม นั่น ไม่กลัวเลยเหรอ อึดอัดแล้วเว้ยอึดอัดแล้วเว้ย ไปเลยไปไปไป ไป
I can't forget the day we met.